มือกำเบรคฝืดแบบนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขง่าย ๆ ด้วยตัวเองเลยนะครับ มาชมกันเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขมือกำเบรคฝืดนะครับ กรณีที่เรากำเบรกแล้วมันจะฝืดๆตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะฝืดมากเลย เวลาที่เรากำเนี่ยมันจะกำไม่ค่อยลงนะครับกำแล้วสะดุดนะครับ กรณีแบบนี้ก็คือมันไม่ได้เป็นที่ล้อนะครับล้อมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากตรงบริเวณมือกำเบรกตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากำเบาๆมันก็ไม่ติดนะครับพอเวลาเรากำแรงเกินไปเนี่ยเบรกมันพอเวลาที่เบรกทำงานปุ๊บเนี่ยล้อมันจะล็อกเลยนะครับ มันจะทำให้เราขับขี่อันตรายมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขง่าย ๆนะครับ กรณีที่เราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการแก้ไขนะครับ ถอดชุดมือกำเบรกตัวนี้ออกมาแล้วเราก็จะได้ทำการ หมุนนะครับ หมุนแกนนะครับ หมุนแกนตัวในเนี่ยหมุนกลับนะครับ หมุนพลิกด้านนะครับ ไปครึ่งหนึ่งครับ หมุนไปประมาณครึ่งรอบนะครับ แล้วเราก็ ประกอบตัวนี้เข้าไปก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีน็อตตัวล่างอยู่นะครับ ให้เราคลายน็อตขันน็อตตัวล่างออกก่อนนะครับ เบอร์10น็อตเบอร์10นะครับ มันจะมีน็อตล็อกอยู่ แล้วก็ขันตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ อันนี้กรณีแบบนี้เจอกันบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่าเนี่ย เวลาที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะเบรก เวลาที่เราเบรกเนี่ยมันจะฝืดตรงบริเวณมือกำเบรกตรงนี้นะครับ เราก็ถอดชุดนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหมุนแกนกันนะครับ นี่ครับ ตอนที่เราถอด มือกำเบรกออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะได้ทำการหมุนแกนนะครับ แกนตัวนี้มันจะ ปกติเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะตั้งฉากแบบนี้ใช่ไหมครับ ตั้งตรงแบบนี้ เวลาที่เราจะ หมุนแล้วก็หมุนไปแค่ครึ่งรอบนะครับ ครึ่งรอบให้ฝั่ง ด้านในออกมาด้านนอกนะครับ หมุนแค่ครึ่งรอบให้มันกลับด้านกันนะครับ เพราะว่ากรณีที่เราใช้งานนานๆเนี่ย มันจะกินหน้าไม่เท่ากันนะครับ เราก็แก้ไขโดยการหมุนนะครับ หมุนแกนตัวนี้นะครับ ไปครึ่งรอบนะครับ เพื่อเอาด้านที่มันไม่ค่อยได้ใช้งานออกมานะครับ เนี่ยมันแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยเราหมุนเอาด้านในออกมาด้านนอกนะครับ แค่ครึ่งรอบพอนะครับมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แค่นี้มันก็จะทำให้แกนเราลื่นแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้เราก็จะทาจระบีนิดนึงนะครับ ตรงนี้เลย ทาจระบีได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นส่วนด้านนอกนะครับ ด้านนอกของปั๊มเนี่ยเราสามารถทาจระบีได้นะครับ ทาได้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องทาเยอะทาเยอะเดี๋ยวมันจะทำให้มันเลอะเทอะเฉยๆนะครับ ก็ทาประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่แกนลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ น็อตเราก็ชโลมจระบีนิดหน่อยได้นะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเราสามารถแก้ไขแบบนี้ได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแก้แบบนี้แล้วยังไม่หายนะครับ เราทำการแก้แบบนี้แล้วยังไม่หาย เราก็จะได้ทำการถอดชุดนี้ออกมาล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ มันก็จะสามารถแก้ไขในเรื่องของเบรคฝืดได้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ลื่นแล้วนะครับ เราสามารถกำมือเบรกได้สบายเลยนะครับ ลื่นเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันเวลาที่เรากำเบรกเนี่ยมันจะสะดุดนะครับ มันจะกำไม่ค่อยลงนะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ